ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินเหล้าเว้ยกูจะเล่นเกม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานะครับ1เดือนเต็มๆนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาลงคลิปนะครับสอบสัมภาษณ์นะครับ whitelist นะครับ เกม Red Dead นะครับประเทศ TEXAS นะครับซึ่งกำลังดังอยู่เลยตอนนี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับเราไปเล่น fivem นะครับอยู่ประเทศ familia นะครับแต่ว่าผมจะใช้ในชื่อในนามของ Jokeburapha นะครับจะไม่ได้ใช้ชื่อว่าปีเตอร์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการสอบ whitelist ครั้งนี้เป็นยังไงนะครับผมจะ ตัดลงแค่บางส่วนนะครับเพราะว่าบางส่วนมันอาจจะเป็นแบบคำถามเบื้องลึกอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวพี่มีสอบสัมภาษณ์ตอน สามทุ่มครึ่งนะจะฟังไหมถ้าฟังเดี๋ยวพี่จะ stream แต่พี่ไม่รู้นะว่าจะเข้าห้องทันหรือเปล่าแต่พี่ยังไม่ได้อ่านกฎเขาเลยนะ stream เลยใช่ปะเนี่ย สามทุ่มครึ่งอ่ะเดี๋ยวรอเลยจัดไปจัดไป ถ้าไม่ stream ขอให้สอบไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวรอดูเลย แต่มันต้องแย่งกันเข้าห้องกันเดี๋ยวไม่รู้จะเข้าทันหรือเปล่าแต่ต้องรอก่อนนี่ไงเห็นไหมห้องนี้แหละห้องนี้แหละเขาบอกว่าเริ่มสอบเมธาพรค่ะสวัสดีครับน้องเพชรเมธาพร เราจะเข้าห้องทันหรือเปล่าพี่ว่าเขาเอาแค่20คนเองสำหรับประเทศ TEXAS นี้นะครับก็เขาจะเน้นนะครับผู้เล่นนะครับต้องมีอายุนะครับ18บวกนะครับแล้วก็กฎต้องแน่นนะครับแล้วก็เรื่องการจุดเด่นของตัวละครครับพวก character นะครับต้องชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ น่าจะเข้าห้องนี้ คลิกรัวๆ เขาจะเปิดตรงเวลาไหม เข้าได้ไหมวะ ทำไมเขาไม่เปิดวะ มัน30แล้วอะ เฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โหโหโห วันนี้ซานต้า
อุ้ยเข้าได้
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
มาแล้วจื้อ
ทัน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 
ทันว่ะ
เราเป็นคนรอเยอะมากเลย
เร็ว
สุดยอดสุดยอด
ใจแทบสั่น ใจสั่นมากเลยครับ
ครับ
จริงครับจริงครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุก
วินาทีเดียวเท่านั้น พวกคุณผู้ถูกเลือกยินดีด้วย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หายใจแทบไม่ออก
สวัสดีครับ
มันจะสอบยากไหมนะพี่ชาย
ผมนี่เหงื่อ
ไม่ยากครับถ้าเกิดเล่น roleplay มาก่อนสบายมากเลย
ขอให้ผ่านทุกคนนะครับ
ครับสาธุสาธุ
สาธุ
ครับครับผม
ผ่านเว้ยผ่านเว้ย
9โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว cap เวลาไว้ก่อนเดี๋ยว cap เวลาก่อนพี่ cap เวลาก่อนทันได้ไงยังโคตรงงเผื่อแบบมันหลุดไงเราจะได้แบบอ้างได้โอเค cap เวลาแล้ว cap เวลาแล้วเข้าทันได้ไงวะงงมากเลยเดี๋ยวกูอ่านกฎแป๊บนึงยังไม่ได้อ่านกฎเลยเขาเรียกไวมากอ่ะ
ผ่านแล้วเหรอครับ
จะไม่ได้กลับมา ผ่านแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตกลับมาตั้งตัวเฉยๆก็แบบ background ครับแบบชีวิตเป็นไงตั้งแต่เด็กพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรประมาณนี้ครับ
โหเขาถามยันพ่อแม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับพอ roleplay แบบมันต้องมีเมืองเกิดแล้วก็แบบทำไงถึงมา TEXAS ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เมืองกูไม่รู้เลย
เมืองเกิดต้องเอาจากไหนครับนี่
เอาแบบเราคิดขึ้นเองได้ไหม
ก็ต้องอิงจากแถวนั้นเลยครับแบบใกล้ TEXAS หรือว่าแบบแถวนั้นนะครับ
19
ประมาณไหนเนาะ
1880น่ะเหรอของปีที่แล้วของปีนั้นนะ
ลองเปิดแผนที่ครับมันมีเมืองอยู่
TEXAS
โหลึกมากครับลึกมากผมหาก่อน
โอ้
อุ้ย
มีใครสนใจอยากเป็นพี่น้องกับผมไหมเผื่อไป
ผมสน
<laughs>
นายชื่ออะไรอ่ะนายชื่อไอซีชื่ออะไรอ่ะ
ไอซีชื่อจังโก้
ผมชื่อเจสันไปได้นะตัวเจเหมือนกัน
นามสกุลมันคนละอันกันนะ
อาจจะเป็นทาสมาด้วยกันไงครับ
ไอ้นี่ไงพี่น้อง
พี่น้องที่พัดพลาดอย่างนี้เหรอ
ดื่มเหล้า
ตรงนั้นเออได้นะ
เดี๋ยวเรามาฟังผมแนะนำตัวละครของผมแบบคร่าวๆกันครับ
ฮัลโหลค่ะ อยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอเค
เคยเล่นครับ คือตอนแรกอะผมจะเล่นไอเซิร์ฟไอที่เป็นใช่ครับใช่ครับแต่คราวนี้ผมเข้าอันนี้มาก่อนก็เลยเดี๋ยวเพราะว่าผมเพิ่งเคยเล่น Red Dead ไอ Red Dead ครั้งแรกครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะสอบเซิร์ฟนี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปลองเล่นก่อนครับใช่ครับเพราะว่าปกติเล่นอยู่ fam ครับยังครับเดี๋ยวผมส่งไปผม27ครับได้ส่งให้ตรงไหนครับชื่อเจคครับเจคเลวิสเกิดที่เมืองวาเลนไทน์ครับลูกคนเดียวครับอายุ25 อันนี้ผมพูดเร็วไปเหรอใช่ครับใช่ครับอ๋อใช่ครับได้ไหมครับได้ไหมครับพ่อชื่อเจคอบครับอายุ61เป็นพ่อค้าครับแม่ชื่อลาน่าครับอายุ58ครับเป็นแม่ค้าเหมือนกันครับอันนี้เป็นนิสัยของตัวละครนะครับเป็นตอนเด็กเป็นเด็กที่ร่าเริงครับแต่ว่ามักจะมีคนโดนรุมแกล้งครับเพราะว่าด้วยนิสัยที่ร่าเริงนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกฎ roleplay กันนะครับPG เหรอครับ PG คือถ้าสมมุติเปรียบ เปรียบเทียบกับ ชีวิตจริงนะครับ คือเพราะว่าเราอยู่ในเกมเราก็ต้องจำลองบทบาทขึ้นมาใช่ไหมครับ อย่าง PG ก็จะเป็นอย่างเช่น ถ้าสมมติในโลกความเป็นจริงคนโดยมนุษย์เราเนี่ยผมจะยกตัวอย่างกัน กระโดดลงตึกแล้วกัน คือในชีวิตคือใน OC เนี่ยคือเราจะไม่ทำอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนแบบมนุษย์ทุกคนในจิตใต้สำนึกคือเขาต้องกลัวใช่ไหมครับ เพราะใน IC เราสร้างตัวละครขึ้นมา การใช้ชีวิต roleplay อย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรทำในสิ่งที่ คือมนุษย์เขาไม่ทำครับ ที่ ไม่ใช่แบบเป็น ฮีโร่กระโดด วิ่งไปให้ม้าชนอย่างเงี้ยครับ กระโดดลงจากหลังคาบ้านอย่างเงี้ยครับ ครับ ประมาณนี้ครับ MG Meta Gaming ครับ ใช้เครื่องมือสื่อสารครับ ทุกอย่างที่ไม่มีใน ประเทศหรือว่าในเกมครับ อย่างเช่น อย่างยกตัวอย่างอย่างถ้าในประเทศใช้นกพิราบใช่ไหมครับ ในการสื่อสาร เราไม่ควรที่จะ เอา พวก Discord อย่างเช่นสมมติแบบมี Story แก๊งนะครับ สมมติ การสื่อสารนี้มันไม่ควรที่จะเป็น Discord หรือ TS นะครับ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกเหนือจาก ภายในเกมครับ
ก็เปิด ticket ถามทีมงานได้เลยยกเว้น ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับการเล่น IC เนาะ
อ๋อได้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เท่านี้แหละ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ผมกดออกเลยครับ
ออกได้เลยค่ะออกได้เลยเดี๋ยวรอทีมงาน add whitelist ให้ค่ะ
ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะจบคลิปนะครับ ก็เนื้อหาบางส่วนนะครับของประเทศนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตัดลงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความลับในเป็นคำถามในการสอบไวลิสบางประโยคนะครับอย่างเช่นบางคำถามอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถดูสตรีมสดได้นะครับ ผ่านทาง Twitch นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น part มาในลง YouTube อีกทีนะครับของ Red Dead นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย